ระวังระวังสะดุดครับ แล้วขี้ธูปอันใหญ่ ตีตอนนี้แล้วหล่นใส่มือนะฮะ
คำว่าแม่นั้นยิ่งใหญ่หาใดเปรียบ สุดจะเทียบเทียมได้ในโลกลา เพราะแม่นั้นให้กำเนิดเกิดลูกมา คุณของข้าน้ำนมหาใดปาน แม่มีแต่คำว่าให้ไม่คิดรับ แม่ให้ทรัพย์ให้วิชาให้อาหาร ให้ชีวิตให้ความคิดให้วิญญาณ สุดประมาณจะนับได้มากมายจริง วาระนี้เราข้าพเจ้าซึ่งเป็นลูกๆของแม่ ได้เชิญคณะสวดมนต์สาธยายพระสูตร พระคุณปิตุมาตาอนันทุรกตเวทีสูตร เพื่อระลึกบุญคุณของแม่ ที่ได้ทนุถนอมเลี้ยงแต่เล็กจนเติบใหญ่ ขออานิสงส์ของพระสูตรนี้ โปรดดวงวิญญาณของคุณแม่เหมี่ยวเฮียงแซ่เฮง สู่สุคติภูมิด้วยเถิด
เราทำไม่ดีพนมมือไว้
Mok niam keng tai chung chia, leng kiu khô leng kiu lang, leng kiu buang leng suk khô lung, huk suai tai cha kiu khô huệ phung keng. Huệ phung ching keng tô buang leng. Kim chek hong huk song keng loi cham iang si pong hao chư hao nưng nang teng. Ui cu bo ching chek ui chia hung. Ngang ngiam buang leng to se chư si. Xua nam yok nưng uai cang ho chui hu leng sing che chao. Choi choi si chuai buang buang kai khiang. To se chư si buai cheng hiang hua bak cô cham xua. Kim chek sia si kuim puak tô chư khi lai im. Hao chư hao nưng nang teng tô thong puk kuai. Ti u huệ phung chek cho siu chip seng hie seng sim loi xua. Huệ phung cheng cheng buang leng piang ik thiêu seng.
Hungh gaang biauv dauh zuqc gouv yie houc mokv hiaang zengx. Zaaix duqv gaaix mokv liangx zengx, weic yie zengx kaux nyiemv gengh huoqv hungh gengh. Yiem dorh hiaang lorqc se suov mbuo bou torngx suov yie kuv siou.
เที่ยวติดกวางอินไหลเที่ยวโตชื่อติดเยียงเลียวหูนี่สิง หวยติดหมกเลี้ยงซิงเสียเดืองสื่อเสียหวยแก่ หมกเลี้ยงเทียเฮาที่ที่จังเลี้ยงตังเก่งห้วยรอ เล่งสวย เจียงเก่งเจียงบ่หวยตั้งกวยสวลินสิวกา พุงเลี้ยงกวง หมกเลี้ยงจุงเจีย เมาทางทาง สุดสวงแก่ คือโตนาง คือเก่าจิวกุยยังกุยกวงอีหวด พุงเจียสัวนาง จุงเจียที่ข้าว วน ตีตังสิวโพวิช่วยยิง กุยห่อหวดพุงบ่อนับจื้อสิวโพ เลียง จูเจียเทียเตียกซิวเข่าหิว จิวมึงเก็กกัวสีมิจวยยิง กุยหอตีไหลหอนับจื้อ สิวโพจือนางสีหนึ่ง เลียว เก็กกัวกลางซื้อสวยตายยินชื่อจุงผู้จิต นำจื้อสี ปูนางต่อแค่ต่อสัวยงอูเวสังกวนจุยหูสิง Nang xe xóa yo u huệ y ai soi xiang ho lo thôi tí. Khô tinh si xiang cheng xiang sinh chu chu cheng tê hong sinh tí. Sinh úc úc cam uê tê chiu mừng uê sinh su kê. Huệ y ta lại khôi pi chiu y chiết mưng niệm uông mưng khí chuối yu uê. Niệm uông hào y yang siu chô chia bùi chu kia chuối hu. Yip chiang tăng su phang xiao phong lê lại ập khứ lọ huệ thu. Kia lọ huệ thung khâu cha phung phụ thâu bè mi có pi sung. Cheng kích sam chang siu pi ngò ao ta bầu cuốn chiang huệ thu. Quỳ năng kia y thia niang lo thôi lo chia huệ y chia mi. Bài giang nó trôi xì phẹt bà dài lối lên chênh tên chia sai thi. Hào quang tịch trôi cùi hùa lai thia sưởi nhu căng huối thay ai. Aiใจจากด้วยหวยไทยโค้งลงไทยอัวโตกูเวียนวัดชูไทยา สี่กังช่วยโคอูยิงซิงโชยปัวโขชอลังเที่ยวที่แสนำปลุกใจก็ทางโคยกหนึ่งเจียใจก็กังลา 头月怀太是有露水，白波袂生土包位，直在有影是心欢喜，也有欢喜也有悲，两月怀太发朦胧，缘海袂静吉成海通，喵喵茫茫去到无白。渐渐硬角爱成功，三月怀胎是成人影，一半欢喜是一半惊，袂知怀胎是人共女，男女都是命生者，四月怀胎是吉成人，记得有闲心头送，生男生女是天注定，男女长道无白当，五月怀胎风男女，无金有闲大修正，三枪不是地工饭，生食过是点工算，六月怀胎是六更窗，行欢金星菜无当，为人行伊爹行后，孝顺爸母是饭碗。七月怀胎是风失控，行伊爱在爸母应药讲，菜心望可来饲行大，应药食人记祖宗。八月怀胎是红无星，日暝艰苦无袂明，菜领黄金袂作俗，无行平安压菜金。九月怀胎双双壮，一铺一点来挂无断，男女都是好命人是，有男有女食菜精，10月怀胎是10月满，可比大水就正规山，自从有闲去到无北，悠悠离到来过心肝爱莫好年婆。
โตตังเจ็กสิจูเทียขี้ลาย สีกึ่งแปะแม่หลังยิงใน มวยใจแซเมียกุยตอฮอชู หุงหุงมีมีบ่อึมใจ บ่ต่อปังไหลเกียไอเสีย กงมาเสียเฮียคือไปเหล่าเอีย สิวซิงทอกปุกจูไลปอหอ คาชิวเควเควเจเมียงเอ็งเกีย โตกิมอิวเทียตุยติงตัง ยีอายตึงเท่าบอกกังลัง เกขี้กาติกติเต็งโตยตึง ซิวโอยเทียมติกตีโอยปัง ไอยีฉุกสิจูข้าวไอไอ ชิวทีกาตอไหลตึงใจ ใจกิมตึงหอลีเม่งแปะ กุงอุยซาเกจูเป่าขี้ลาย พอขี้เกียยีจุจูจิม เตรียมมีเก่าจิ้วไหลเชียยิง บ่ชิงเชียนังจอสีกู เกียยีสีตัวเกีย เอาชิงอายหอ นอเนียงพอ เจ็กเวนอหวยชิวเจียพอ บอชิงพอเกียคือทิกทอ ยิกไหลก้าเกียออกตาอูแวแม่ไหลเตรียมเต็งเชียหอหอ ซาหวยสีหวยเจียออกเกีย เล่งเกียเนียกังเล่งเกียเตีย เล่งเกียชูปีซิมกัง เล่งเกียเล่งเจ้าไหลหีมาเตีย โง่หวยหลักหวยสีเต็งยงมาเอาหุงจูมวยเต่าสิวโคเล่า แต่บ่อุยเกียจูมวยซือ บ่ซิมเจียปึงตัวสิวเท่า ชิกหวยป้อยหวยคือหยิบจือเจ แต่ชิงเจียกวยคือบอยจือแช บ่ชิงจอสาหุงเกียอัวอากงคังสุคือไปสิงแซ เก่าหวยจับหวยเจียเหียวลี แต่บ่กล้าเกียออกโลยงี้ จุงตัวเก่งสวยออกกุยกือ ปุกคอกัวเท้าเยียหัวกี จับอีกยีหวยหยิบออกตึง ครึ่งทักสีจือเลยปอชิงอึง น้ำเกียร์ทักจือเลยปักกุงยี หนึ่งจือจับกังออกจอยจึง จับซาสีหวยสีจือเกา แต่บ่หัวฮีต่อซิมเท้า จอนางเกียฮีเตียเกียเฮา แต่บ่เจ็กแซวตัวกงเล่า จับโงลักหวยเกียอีตัว นำหุงหนึ่งเกบ่ซิมหัว หนึ่งจือเจียนางอีเกชู น้ำเกียชูเลยเก่งกงพัว จับจิกป้อยหวยเลยชูเซ็กหู เซ็กหู Yit lai li kê bu, vua keng chu pi sim kang, lai keng kong phua kang yi hu, chak kao ji chak go se nam sung, te bo hua hi sia ba bung, si ning châu chong u chek tek, huang lo choi chư kang ai bu wang sung ai mo, o ni tho. Chak kai ua kia ang thang thang, thoi bo chiak huệ sim ia tăng, bo sing u sua kim yik sua, sua tik cheng cheng seng ai thi yang thai ai mo, o ni tho. Chak kai ua kia thuang thuang i lai huệ cho u chiu chek huệ ti, siu chit mia hia kang bo lôi, lôi leng cheng cheng chia sai thi ai mo, o ni tho. Quang im lai cao huệ phung pi, quang kỳ huệ phung ang li li, chư pui sư u cheng cheng chui, soi leng cheng cheng chia sai thi ai mo, o ni tho. Hao chư hao nưng cheng choi cui khi lai lai thoi bo hong hiang huệ phung chai, hiang khư bo ching ti lai khư sai eng, sai eng bo chuai seng ai thi yang thai ai mo, o ni tho.
ไหว้หนึ่งครั้งครับ ไหว้ตาม
Kai kai a ai ơ,
ครั้งนะครับ ไหว้
Ngàn mẹ hong.
ไหว้ครั้งครับ ไหว้
Ngàn mẹ hong ya hong ya hong, chỉ pai tia ngàn mẹ hong.
อันนี้ 30 ไหว้สี่ครั้ง ไหว้ ไหว้ 70 ทีนะครับ 70 ทีนะครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวลูกสาวคนโตเดี๋ยวเท